ก่อนที่นักเรียนจะเข้าเรียนนะครับอ่าอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกทั้งหมด เพื่อจะได้แจ้งเตือนให้นักเรียนเข้าสู่การเรียนวิชาศิลปะกับครูกุ๊กอาร์ตแมนนะครับ ขอบคุณมากครับเด็กๆ สวัสดีครับ กลับมาพบกับวิชาศิลปะทัศนศิลป์นะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับสำหรับในหน่วยที่สี่นะครับ ซึ่งเราก็ได้เรียนจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเรียนในเรื่องของสนุกกับงานปั้นนะครับ อ่าก็คราวที่แล้วเราก็ได้ ปั้นงานชิ้นสุดท้ายนะครับนักเรียนก็อย่าลืมนะครับ ปั้นงานที่ ค้างๆอยู่ให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไม่มีคะแนนเก็บนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับในหน่วยที่ห้านะครับในเรื่องของ ภาพนี้มีความหมายนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยใหม่ ซึ่งเราจะเริ่มเรียนกันใน ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงแรกนะครับ ในเรื่องแรกนะครับครูกุ๊กก็จะมาสอนในเรื่องของ การวาดภาพสิ่งต่างๆ หรือการวาดภาพเมนูโปรดของฉันนะครับ อันนี้ครูก็มีตัวอย่างนะครับเมนูโปรดของเราก็คือ ในเรื่องของอาหาร อาหารในชีวิตประจำวันที่เรานะครับรับประทานกันเพื่อการดำรงชีวิตนะครับ การรับประทานอาหารก็เป็นสิ่งที่สำคัญ วันนี้ครูกุ๊กก็จะให้นักเรียนนั้นได้วาดภาพในเรื่องของ อาหารที่เราชอบนะครับ เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไรนะครับเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนนะครับ เดี๋ยวครูก็จะมี แผนผังการเรียนรู้นะครับว่า ในเรื่องของภาพนี้มีความหมายเราจะ เรียนกันในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องที่หนึ่งนะครับ เราก็จะฝึกซ้อมการวาดภาพสิ่งต่างๆนะครับ มาเริ่มต้นด้วยการ วาดภาพเมนูโปรดภาพอาหารนะครับ ต่อไปก็จะเรียนกันในเรื่องของการเขียนแผนภาพ การเขียนแผนภาพทำแผนผัง การทำ แผนผังสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ที่บ้านที่โรงเรียนหรือสถานที่ที่สำคัญในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เรื่องต่อไปก็คือการวาดภาพประกอบครับ การวาดภาพประกอบก็คือการนำรูปภาพนะมาวาดขึ้นมาแล้วก็อธิบาย รายละเอียดนะต่างๆ ซึ่งเราก็จะเน้นในเรื่องของการใช้ภาพในการสื่อความหมายนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการวาดแผนผังนะครับแผนผัง สถานที่ เป็นการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายนะครับ ซึ่ง ในการ ไปเที่ยวหรือว่าไปสถานที่ต่างๆนั้นเราก็ต้องดูแผนผังเพื่อได้รู้ตำแหน่งของสถานที่ต่างๆว่าอยู่บริเวณไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของแผนผังการเรียนรู้ที่เราจะเรียนกันใน หน่วยที่ห้านี้นะครับภาพนี้มีความหมาย ก่อนที่จะเรียนนะครับครูกุ๊กก็จะมีการจุดประกายความคิดนะครับเดี๋ยวให้ทุกคน ครูกุ๊กเตรียมภาพมาให้นักเรียนได้ดูนะครับ บ้านหลังนี้ก็มีการ วาดภาพขึ้นมาเป็นรูปต่างๆซึ่งเป็นภายในบ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งในบ้านนี้ก็จะมีอยู่สี่ภาพด้วยกันภาพที่หนึ่งเป็นอะไรครับ นี่คือห้องนอน ห้องต่อไปคือห้อง ห้องอาหารนะครับมีเก้าอี้มีโต๊ะมีเครื่องครัวต่างๆห้องต่อไปครับด้านล่างก็จะมีห้องเก็บของและห้องน้ำนะครับ ต่อไปห้องนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะนักเรียน ครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนนะครับมาให้นักเรียนนั้น ถ้าจะตั้งชื่อนะครับภาพนี้นักเรียนจะตั้งชื่อว่า อย่างไร ทุกคนที่เรียนออนไลน์นะครับ อลองดูสิครับว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดี ให้เวลาคิดสองนาทีครับ คิดกันออกไหมครับ ถ้าคิดออกนะครับนักเรียนก็ เดี๋ยวมา ฟังนะครับว่าภาพนี้ถ้าเป็นคุณครูตั้งนะครับ ครูก็จะตั้งว่า ชีวิตประจำวันของฉันนะครับ ทำไมตั้งว่าเป็นอย่างนี้นะครับมาชีวิตประจำวันของอ ในภาพนี้นะครับก็จะมีอะไรครับ เราก็ ตื่นมาเราก็จะทำไมครับ รับประทานอาหารเช้านะครับ แปรงฟันก่อนก็ได้นะครับในนี้มันไม่มีรูปการแปรงฟันอาบน้ำนะครับมันก็ตัดมาที่ รูปของการนั่งรับประทานอาหาร ทานอาหารอิ่มแล้วนะครับ เราก็ ล้างจานให้เรียบร้อยอะไรต่างๆนะครับเก็บกวาดห้องครัวเช็ดโต๊ะ ให้เรียบร้อยต่อไปก็มา นั่งเล่น สมมุติวันนี้เป็นวันเสาร์เราก็นั่งเล่นนะนั่งดูทีวีนะครับเล่นโทรศัพท์ หรือว่าจะเป็นการนั่งทำการบ้านนะครับเรียนออนไลน์ ทำงานค้างนะครับ ต่อไปแล้วก็ อาจจะ ปวดห้องน้ำนะแล้วก็มาเข้าห้องห้องน้ำนะครับ แล้วก็ออกจากนั้นก็ มาเก็บกวาดห้องเก็บของนะครับจัดเรียง อุปกรณ์ต่างๆให้เข้าที่นะครับปัดกวาดเช็ดถูกวาดหยากไย่เช็ดโต๊ะเช็ดตู้จัดของด้านใน เสร็จแล้วก็อาจจะเหนื่อยนะครับนักเรียนก็มา พักผ่อนนะครับที่ห้องนอน ก็อันนี้ก็เป็น ในเรื่องของการตั้งชื่อนะครับมาตั้งชื่อให้เหมาะสมกับอะไรครับ ภาพที่เราเราวาดนะครับก็มีทั้งชื่อเรื่องแล้วก็มี รายละเอียดของเนื้อหาเรื่องราวและการวาดภาพและระบายสีด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการจุดประกายความคิดอันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าภาพประกอบนะครับ ซึ่งภาพประกอบนั้นก็จะเป็นการอธิบายในเรื่องของ ชีวิตประจำวันของ คนคนหนึ่งนะครับ นักเรียนก็ พอจะเข้าใจแล้วนะครับ ในเรื่องที่หนึ่งเนี่ยครับเราก็จะมาฝึกซ้อมการวาดสิ่งต่างๆนะฮะ การวาดสิ่งต่างๆนะครับ การสร้างแผนภาพนะแผนผังหรือภาพประกอบนะเพื่อถ่ายทอดความคิด หรือเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆนักเรียนควรฝึกวาดภาพสิ่งต่างๆจากมุมต่างๆให้คล่องแคล่วนะครับ ความหมายของอันนี้นะครับก็คือการสร้างแผนภาพแผนผังหรือการวาดภาพประกอบนะครับเป็นการถ่ายทอดเรื่องของ เหตุการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เหตุการณ์การไปเที่ยวเหตุการณ์ที่เราตกใจเหตุการณ์ที่เราดีใจเหตุการณ์ที่เราเสียใจ เราก็มาถ่ายทอดนะครับออกมาเป็นภาพวาดนะครับให้ คนอื่นได้รับรู้นะครับการที่เราใช้ภาพนะครับ มันก็จะ แสดงเรื่องถึงความน่าสนใจ ทำให้คนนั้นอยากดูอยากจะ ดูว่าอันนี้เฮ้ยเหตุการณ์ทำไมเป็นอย่างนี้เฮ้ยวาดภาพได้ ตรงกับเหตุการณ์วิแบบเหมือนจริงเลยครับ นักเรียนก็ต้องหมั่นฝึกนะครับฝึกฝนวาดภาพสิ่งต่างๆนักเรียนอาจจะสังเกตอาจมองหรือ นักเรียนอาจจะถ่ายภาพแล้วก็นำมาถ่ายทอดก็ทำได้นะครับ อันนี้ครูก็มีภาพตัวอย่างให้นักเรียนดูสามภาพอันนี้อะไรครับ ขนมเค้ก แล้วก็สตรอเบอรี่และไข่ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าการวาดภาพประกอบนะครับอ่าภาพประกอบก็คือการทำเค้ก เราใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับอ่าก็คือจะมีตัวเค้กนะครับมีครีม มีตัวขนมและเราก็ใช้สตรอเบอรี่เป็นส่วนที่มาตกแต่งนะครับแล้วก็ไข่นี้ก็เป็นส่วนผสมของอ่าแป้ง แล้วก็ ตัวครีมนะครับ ก็นำมาประกอบกันกลายเป็น ขนมเค้กนะครับ นี่เขาก็ไม่มีขนมเค้กที่สำเร็จรูปนะครับเขาก็วาดเป็นส่วนประกอบออกมานะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างและความหมายของการฝึกวาดภาพสิ่งต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวก็จะมาดูครูก็จะให้นักเรียนนั้น ทำงานชิ้นต่อไปนะครับซึ่งเราก็จะต้องเตรียมวัสดุและอุปกรณ์นะครับมาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้วาดภาพอาหารนะครับ อย่างแรกนะครับทุกคนก็ต้องมีจานกระดาษนะครับคนละหนึ่งอัน อ่าทำไมครูกุ๊กถึงให้ใช้จานกระดาษนะครับจานกระดาษก็ จะสื่อถึงจานข้าวของเรานะครับจานอาหาร เราใช้การกระดาษเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องวาดภาพลงไปนะครับภาพที่เราวาดก็คือเป็นภาพของอาหารนะครับซึ่งเดี๋ยวครูก็จะให้นักเรียนนั้นไปเซิร์ชหานะครับ รูปแบบอาหารที่เรา ชอบนะครับเป็นเมนูโปรดของเราเลยนะครับไม่จะเป็นอาหารเช้าอาหารเที่ยงนะอาหารเย็นก็ได้สามเวลานะครับแต่เราวาดมาหนึ่งภาพนะครับ ลงในจานใบนี้นะครับ ก็เป็น เขาเรียก อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งต่อไปชิ้นที่สองเมื่อเราวาดเสร็จแล้วเราก็ ระบายสีไม้นะครับนักเรียนระบายสีไม้ลงไป ในกระจานกระดาษก็ได้นะครับต่อไปถ้าสมมุติว่าใครไม่มีจานกระดาษนะครับนักเรียนก็สามารถใช้สมุดวาดเขียนนะครับเล่มใหญ่เนี่ยตัดออกมาให้เป็นลักษณะวงกลม และนักเรียนก็วาดภาพลงไปนะครับแล้วก็ระบายสีไม้ ให้เรียบร้อยนะครับอาจจะวาดเป็นจานของจริงเลยก็ได้นะครับแล้วก็วาดอาหารตรงกลาง อันนี้สำหรับผู้ที่ สมมติจานกระดาษเนี่ยมันซื้อมาแค่หนึ่งใบนะครับนักเรียนก็จะเหลือนะครับมาที่เหลือนักเรียนอาจจะ นำไป จัดงานปีใหม่นะครับตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนักเรียนก็เก็บจานกระดาษไว้สำหรับใส่อาหารนะครับเพื่อเลี้ยงวันปีใหม่ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราเตรียมวัสดุอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอย่าลืมดินสอยางลบไม้บรรทัดด้วยนะครับ ครูก็จะมีวิดีโอการสาธิตนะครับการ วาดภาพอาหารนะครับซึ่ง รูปอาหารที่ครูจะเอามาให้ดูก็คือ เป็นต้มยำกุ้งรสจัดจ้านนะครับ ต้มยำกุ้งรสจัดจ้านจะเป็นอย่างไรภาพวาด จะยากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะมีขั้นตอน การวาดนะครับและให้นักเรียน ดูนะครับลักษณะของการวาดแต่ละขั้นตอนและนักเรียนก็นำไปปรับใช้กับภาพอาหารของเรานะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณเนยเองนะคะ อี พี นี้นะคะจะเป็นการสอนสีไม้เหมือนเดิมนะคะ จะเป็นการวาดอาหารนะคะ วันนี้ครูจะวาดต้มยำกุ้งนะคะ ใช้ลายเส้นง่ายๆ แล้วก็ใช้สีง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าครูจะใช้เทคนิคในการวาดในการลงสียังไงบ้างเนาะ ถ้านักเรียนดูแล้วเนี่ยครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองฝึกวาดอาหารหนึ่งอย่างนะคะ ที่นักเรียนชอบเนาะ ใช้เทคนิคยังไงบ้าง
ไงบ้างครับสำหรับการ ดูตัวอย่างภาพอาหารนะครับเรื่องต้มยำรสจัดจ้านนะครับ เป็นไงบ้างครับอาจจะไม่ยาก เท่าเท่าที่ควรนะครับนักเรียนก็ ทำตามขั้นตอนแล้วก็วาดออกมาให้เหมือนสวยสมจริงลงสีให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ครูก็นำภาพอาหารโปรดนะครับเป็นตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะครับซึ่ง อาหารที่ครูกุ๊กได้นำมานี้ก็คือเป็นสิ่งที่ครูกุ๊กนั้น นะชอบนะครับ มีบางอย่างที่ก็ไม่ชอบก็มีนะครับ อย่างเช่นอันแรกนะครับอันนี้เป็นต้มยำกุ้งนะครับต้มยำกุ้งใส่ถ้วยนะครับมี วัตถุดิบอะไรบ้างครับมะนาวเลยครับมะนาวมีกุ้งนะครับแล้วก็น้ำก็จะเป็นน้ำแบบสีส้มๆแล้วก็มีเห็ด มีพริก มีมะกรูด ตะไคร้ นักเรียนก็วาดส่วนประกอบทั้งหมดใส่ถ้วย ลงสีไม้นะครับเว้นน้ำหนักแสงเงาให้สวยงามให้เหมือนจริงนะครับ ตัดเส้นให้เรียบร้อย ต่อไปอันนี้ก็คือข้าวหมูแดงนะครับข้าวหมูแดงนี้เป็นอาหารที่ครูชอบมาตั้งแต่สมัยเด็กนะครับ เรียนหนังสือนี้จะต้องสั่งเมนูนี้นะครับเพราะว่ามันอร่อยนะครับตรงที่น้ำซอสเนี่ยครับน้ำซอสแดงๆเนี่ยมันจะมีรสชาติหวานๆนะครับแล้วก็หั่นหมูเป็นสีแดงเป็นแผ่นๆนะครับแล้วก็มีไข่มีกุนเชียงมีหมูกรอบนะครับอ่าใส่โรยผักชีนิดหน่อยหั่นแตงนะครับอ่าก็ เป็นอาหารที่ค่อนข้างครบห้าหมู่นะครับอ่าก็นักเรียนก็ไป หาซื้อรับประทานนะครับอ่าอร่อยมาก ต่อไปก็เป็นผัดกะเพราครับผัดกะเพราหมูอ่าก็มีข้าวนะครับแล้วมี ไข่ไข่ดาวนะครับอ่าครูชอบไข่ดาวสุกนะครับอันนี้เป็นไข่ดาวยางมะตูมนะครับ อ่าต่อไปเป็นน้ำพริกปลาทูครับอันนี้เป็นอาหารที่ครูไม่ค่อยชอบกินนะครับเพราะว่า ครูไม่ชอบอะไรที่เป็นน้ำพริกแล้วก็เป็นปลานะครับ อันนี้ก็มีผักต่างๆนะครับแต่ว่าทางบ้านเนี่ยชอบรับประทานมากเลยนะครับ อ่าเมนูต่อไปก็เป็น คอหมูย่างจิ้มครับอ่าคอหมูย่างจิ้มอ่านี่ก็เราย่างหมูก่อนนะครับอ่าก็หั่นแตงทำน้ำจิ้ม แบบ ใส่ข้าวคั่วเนี่ยครับโอ้รสชาติเปรี้ยวเผ็ดเค็มนะครับหวานอ่านี่รสชาตินี้ครูก็ชอบมากเลยนะครับสำหรับเป็นอาหาร ทานเล่นหรือว่าจะทานกับข้าวก็ได้ครับทานกับข้าวเหนียวนี่โหแซ่บแซ่บเวอร์ครับ อ่าอันนี้ก็เป็น ภาพตัวอย่างของอาหารนะครับที่ ครูกุ๊กชอบทานนะครับและ ให้นักเรียนนั้น ไปหา ภาพอาหารสุดโปรดของเราในอินเทอร์เน็ตนะครับและและปริ้นออกมาเพื่อทำเป็นแบบในการวาดภาพนะครับดูสีดูลักษณะรูปร่างรูปทรงของอาหารดูน้ำหนักแสงเงา นะครับนักเรียนก็นำมาวาดและระบายสีลงในจานกระดาษนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับลงมือปฏิบัตินะครับวาดภาพอาหารให้เสร็จเรียบร้อยนะครับใส่จานลงสีไม้ให้เรียบร้อยและอย่าลืมถ่ายรูปลง ในไลน์กลุ่มนะครับอย่าลืมยิ้มน่ารักน่ารัก นะเพื่อภูมิใจกับผลงานของตนเองนะครับ และ ในสัปดาห์หน้านะครับในเรื่องของวิชาศิลปะทัศนศิลป์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง การวาดภาพมุมมองจากที่สูงลงสู่ด้านล่างนะครับ นักเรียนยังงงนะครับวิ การวาดภาพมุมมองนั้นวาดยังไง วาดที่สูงลงมาสู่ด้านล่างนะครับเป็นอย่างไร ก็อย่าลืมมาคอยติดตามนะครับรับรองว่า สนุกสนานและได้ความรู้และได้ความคิดสร้างสรรค์แน่นอนนะครับ นะครับสำหรับในชั่วโมงนี้นะครับสำหรับวิชาศิลปะทัศนศิลป์ในวันศุกร์วันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานศิลปะนะครับและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ และอย่าลืมทำงานเก่าให้เสร็จให้ทันด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ